สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์กับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำสปอตนะคะ ก็ปรับตัวลงนะคะ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะคะ ปรับตัวขึ้นในระดับสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนค่ะ ทางนี้นักลงทุนก็มีความหวังมากขึ้นว่ารัฐบาลของสหรัฐจะออกมาตรการเยียวยานะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ ในขณะที่จำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่ในสหรัฐก็เริ่มลดลงนะคะ และก็มีการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนแล้วเกือบ ห้าสิบสาม ล้านโดสค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปริมาณการซื้อขายทองคำยังคงเบาบางค่ะ เนื่องจากว่าตลาดการเงินของจีนได้มีการปิดทำการนะคะ เนื่องจากวันหยุดนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตลาดการเงินสหรัฐก็ปิดทำการเช่นกันค่ะ เนื่องจากวัน Washington's Birthday ค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจใดๆที่สำคัญค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับตัวลงค่ะ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ เฟซบุ๊ก ตามท้ายรายการค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ